อี พี ห้าสิบสอง จิตภายในเต็มภายนอกเต็มตาม ถามแล้วเราจะกินอยู่หลับนอนเงินทองจะได้มาอย่างไรคะ ถ้ายังติดลบ ตอบ หากเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ทุกสรรพสิ่งรูปนาม ล้วนแล้วเกิดจากคลื่นความถี่มารวมตัวกัน ออกมาเป็นวัตถุธาตุเท่านั้นเอง มันคือภาพมายาจอมหลอกลวง มิติสามสีที่ดูเหมือนจริงเกินไป ไม่งั้นเราก็จะไม่ยึดติด ทุกสิ่งภายนอกล้วนก่อเกิดจากจิตภายใน เราเองเป็นผู้เสกและสรรสร้าง หากเราเชื่อกฎแห่งกรรมจริงๆ จิตภายในเมื่อรู้สึกขาดแคลนและโหยหา นั่นคือเหตุให้วัตถุภายนอกขาดแคลนตามจิตคิด จิตเชื่อว่าตนเป็นเช่นนั้นจึงเสกสิ่งนั้นออกมา เมื่อเรายังขาดแคลนเงินติดลบ นี่คือโอกาสที่เราได้พิสูจน์ว่า สิ่งนี้เป็นจริงดังว่าไหม สุขปัจจุบันอนาคตจึงสุขเอง ฝึกรู้สึกอิ่มเต็มจากภายใน ณ ปัจจุบันก่อน อนาคตจึงจะอิ่มและเต็มเอง เรากำหนดปัจจุบันเป็นเช่นไร ก็เสกอนาคตรอไว้อยู่แล้ว แน่นอนมันยากเหลือแสน กายหิวขาดแคลนและจินตนาการอย่างไรให้สุข อิ่มได้เล่า พูดเป็นหนังการ์ตูน กรรมชะตามีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กรรมปัจจุบันที่เราเสก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชะตาคือนิสัย เพราะนิสัยเปลี่ยนยาก กรรมแห่งนิสัยปัจจุบันจึงเปลี่ยนยากเช่นนี้แล คุณยายทรัพย์ช้างอินกล่าวจากประสบการณ์ชีวิตว่า ต้องวางแผนใช้เงิน ตามความสำคัญก่อนหลัง ความเดือดร้อนจะเบาบาง เลิกวิตกกังวลเพราะวางแผนดีแล้ว เมื่อสบายใจ อิ่ม เต็ม พอใจ จักรวาลรับรู้สิ่งดีๆจะเข้ามาเอง ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า